สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียน Enrichment วิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ และวันนี้คุณครูหน่อยจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะเด็กๆ คุณครูหน่อยก็มีเกมกระตุ้นความคิดมาให้เด็กๆได้ฝึกกันก่อนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ
เกมกระตุ้นความคิดมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ โดยเด็กๆจะต้องจำภาพและสังเกตว่าภาพใดหายไป ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลยค่ะ ให้เด็กๆจำสีเหล่านี้ไว้นะคะ ครูหน่อยให้เวลา ห้า วินาทีค่ะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าสีใดหายไป คำตอบก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะ ข้อที่สองค่ะเด็กๆจำภาพไว้นะคะว่ามีภาพอะไรบ้าง เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าภาพใดหายไป เฉลยนะคะ ชิ้นที่หายไปนั่นก็คือช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะเด็กๆเด็กๆลองจำนะคะว่ามีซอมบี้ทั้งหมดกี่ตัวและแต่ละตัวมีหน้าตาเป็นอย่างไร เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าซอมบี้ตัวไหนหายไปคะ เฉลยนะคะ ซอมบี้ตัวที่หายไปก็คือซอมบี้นางเงือกนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะเด็กๆให้เด็กๆจำนะคะว่ามีสัตว์อะไรบ้าง เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าสัตว์ตัวไหนหายไป เฉลยนะคะ สัตว์ที่หายไปนั่นก็คือแมงกระพรุนค่ะ ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆจำภาพปลาหมึกไว้นะคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าปลาหมึกตัวไหนหายไป เฉลยก็คือปลาหมึกตัวสีม่วงตัวใหญ่ตัวนี้นี่เองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะ ตอบถูกไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จากเกมกระตุ้นความคิดเด็กๆ ตอบถูกไหมคะ สำหรับเกมกระตุ้นความคิดของครูหน่อยนะคะ จะช่วยให้เด็กๆฝึกทักษะในการสังเกตนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ จากที่เด็กๆได้เล่นเกมกระตุ้นความคิดกันไปแล้ว เด็กๆพร้อมเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมเรียนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายการใช้ประโยชน์จากวัสดุที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ สอง เพื่อให้นักเรียนนำความรู้และทักษะการบูรณาการเชื่อมโยงความคิดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์มาใช้ในกิจกรรมได้ สาม เพื่อให้นักเรียนเกิดความมุ่งมั่นในการเรียนรู้ และรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย
เมื่อเด็กๆเข้าใจจุดประสงค์การเรียนรู้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาที่เราจะเรียนรู้ในกิจกรรมวันนี้กันค่ะ ในชีวิตประจำวันมีสิ่งของที่เราใช้มากมายเลยนะคะ เช่น กระดาษ ถุงพลาสติก ขวดพลาสติก หรือกระป๋อง สิ่งของเหล่านี้เมื่อเรานำไปใช้ประโยชน์แล้วก็จะถูกทิ้งเป็นขยะใช่ไหมคะ และสิ่งของเหล่านี้ก็ทำมาจากวัสดุที่แตกต่างกัน เช่น ขวดน้ำทำจากพลาสติก กระป๋องทำจากโลหะ แล้วเด็กๆคิดว่าสิ่งของเหล่านี้เมื่อเราใช้ประโยชน์ไปแล้ว เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ วัสดุแต่ละชนิดสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ตามสมบัติของวัสดุแต่ละชนิด
เช่น กระดาษ กระดาษที่ใช้แล้วอาจนำมาทำเป็นจรวดกระดาษ ดอกไม้กระดาษ ตะกร้ากระดาษ ขวดน้ำพลาสติก ขวดพลาสติกที่ใช้แล้วอาจนำมาทำเป็นกระถางต้นไม้ ของตกแต่งภายในบ้าน หรือกระปุกออมสิน ยางรถยนต์ ยางรถยนต์ที่เสื่อมสภาพหรือใช้การไม่ได้แล้วอาจนำมาทำเป็นชิงช้า ม้านั่ง กระถางดอกไม้ ผ้า ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกงที่นักเรียนใช้นานแล้วสามารถนำมาทำเป็นถุงใส่แก้ว เบาะรองนั่ง ที่ใส่ช้อน ใส่ส้อม เป็นต้น
จากที่คุณครูหน่อยยกตัวอย่างเด็กๆจะเห็นว่าสิ่งของเหลือใช้ในชีวิตประจำวันมีมากมายหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยวัสดุแต่ละชนิดนั้นสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ตามสมบัติของวัสดุนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าเรายังมีวิธีการที่สามารถนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ได้อีกไหมคะ
วิธีการที่สามารถนำวัสดุที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยแนวคิดของ สาม อาร์ ซึ่งเป็นแนวคิดและแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า และสามารถลดปริมาณขยะให้น้อยลง สาม อาร์ ประกอบไปด้วย อาร์ แรก Reduce คือการลดการใช้ อาร์ ที่สอง Reuse คือนำกลับมาใช้ซ้ำ อาร์ ที่สาม คือ Recycle การนำกลับมาใช้ใหม่ หรือพูดสั้นๆว่าใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่ Reduce คือการลดการใช้การบริโภคทรัพยากรที่ไม่จำเป็นลง เช่น ใช้ถุงผ้าเพื่อลดการใช้ถุงพลาสติก ใช้กล่องข้าวใส่อาหารแทนการใส่กล่องโฟม หรือใช้ผ้าเช็ดหน้าแทนการใช้กระดาษทิชชู่ Reuse คือการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าที่สุด โดยการนำสิ่งของเครื่องใช้มาใช้ซ้ำ เช่น การใช้กระดาษสองหน้า ซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ทิ้งเป็นขยะ หรือนำขวดมาทำแจกันดอกไม้ Recycle คือการนำกลับมาใช้ใหม่ โดยการนำวัสดุที่ใช้แล้วมาผ่านกระบวนการผลิตใหม่เพื่อให้ได้ของใหม่ เช่น ห่วงอลูมิเนียมนำมาผลิตเป็นขาเทียม ประโยชน์ของการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ หนึ่ง ลดปริมาณขยะ สอง ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม สาม ลดงบประมาณที่ใช้ในการกำจัดขยะ สี่ เพิ่มรายได้จากการนำวัสดุไปขาย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จากที่เด็กๆ ได้เรียนรู้วิธีการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ เด็กๆ พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมเลือกคิดประดิษฐ์เล่น โดยให้เด็กๆศึกษาสถานการณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ
สถานการณ์ หนูฟ้าได้ช่วยคุณแม่เก็บของที่ห้องเก็บของ หนูฟ้าเจอของเล่นมากมายที่ไม่ได้ใช้ รวมถึงวัสดุต่างๆที่ไม่ได้ใช้แล้ว หนูฟ้าช่วยคุณแม่เก็บของและมีคำถามถามคุณแม่ว่า ของพวกนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อีกไหมคะคุณแม่ ได้ค่ะ คุณแม่ตอบ หนูฟ้าเลยขอคุณแม่เลือกวัสดุที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ แต่หนูฟ้ามีข้อสงสัยว่า วัสดุที่ไม่ได้ใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้ แต่การนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่นั้นคืออะไร และมีอะไรบ้างที่สามารถนำมาประดิษฐ์ขึ้นใหม่ได้ เงื่อนไขสถานการณ์ให้นักเรียนช่วยหนูฟ้าสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการนำกลับมาใช้ใหม่ และเลือกวัสดุที่ไม่ใช้แล้วภายในบ้านของนักเรียน เพื่อมาออกแบบสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ พร้อมระบุชื่อสิ่งประดิษฐ์ วัสดุอุปกรณ์ วิธีการประดิษฐ์ และการนำไปใช้ประโยชน์ จากสถานการณ์นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆจะต้องสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการนำกลับมาใช้ใหม่ และเลือกวัสดุที่ไม่ใช้แล้วภายในบ้านของนักเรียน เพื่อนำมาออกแบบสิ่งประดิษฐ์ของนักเรียนนะคะ พร้อมระบุชื่อสิ่งประดิษฐ์ วัสดุอุปกรณ์ วิธีการประดิษฐ์ และการนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างของคุณครูหน่อยนะคะ ที่บ้านของครูหน่อยมีฝาขวดน้ำอยู่เยอะมากเลยค่ะเด็กๆ ครูหน่อยเลยเลือกฝาขวดน้ำมาทำเป็นตะกร้าค่ะ เด็กๆลองคิดออกแบบของตนเองดูนะคะ อาจจะเป็นสิ่งประดิษฐ์ตามจินตนาการของตนเองที่แปลกใหม่หรือแบบที่ยังไม่มีใครทำมาก่อนก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆออกแบบสิ่งประดิษฐ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆอธิบายเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ วิธีการประดิษฐ์และการนำไปใช้ประโยชน์ด้วยนะคะ ครูหน่อยยกตัวอย่างตะกร้าฝาขวดของครูหน่อยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็คือ หนึ่ง ฝาขวด สอง กาว วิธีการประดิษฐ์ หนึ่ง นำฝาขวดน้ำมาทำความสะอาด สอง นำกาวติดที่ฝาขวด แล้ววางฝาขวดเรียงเป็นชั้นให้ได้รูปทรงที่ต้องการค่ะ การนำไปใช้ประโยชน์ ตะกร้าฝาขวดของครูหน่อยสามารถนำไปใส่เสื้อผ้า หรือสิ่งของต่างๆที่อยู่ภายในบ้านได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ เด็กๆ ลองไปคิดออกแบบกันดูนะคะ
ในการทำกิจกรรมครั้งนี้ นักเรียนได้ใช้ทักษะต่างๆในการบูรณาการ ซึ่งมีทักษะใดบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เอส วิทยาศาสตร์ นักเรียนใช้ความรู้และทักษะอะไรบ้างในกิจกรรมนี้ ที เทคโนโลยี นักเรียนได้ใช้เทคโนโลยีใดบ้างในการทำกิจกรรมนี้
อี วิศวกรรมศาสตร์ นักเรียนใช้ทักษะกระบวนการและความรู้อย่างไรในกิจกรรมนี้
เอ็ม คณิตศาสตร์ นักเรียนใช้ความรู้คณิตศาสตร์ในเรื่องใดในกิจกรรมนี้
จากการปฏิบัติกิจกรรมแบบบูรณาการผ่านการทำกิจกรรมที่ผ่านมา นักเรียนใช้ความรู้และทักษะต่างๆ ในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์อย่างไร จงเติมตัวอักษร S วิทยาศาสตร์ T เทคโนโลยี E วิศวกรรมศาสตร์ และ M คณิตศาสตร์ ให้ถูกต้องนะคะ
เอาละค่ะเด็กๆ จากกิจกรรมในวันนี้เด็กๆบอกครูหน่อยได้ไหมคะว่าเราได้เรียนรู้อะไรกันไป แต่ถ้าเด็กๆยังไม่แน่ใจเดี๋ยวเราไปสรุปพร้อมๆกันค่ะ
จากการทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ เด็กๆจะพบว่า การนำกลับมาใช้ใหม่ วัสดุที่เราใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยวัสดุแต่ละชนิดสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ตามสมบัติของวัสดุนะคะ วิธีการที่เราจะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นั้น เช่น การ reduce การ reuse หรือการ recycle นั่นเองค่ะ
สำหรับกิจกรรมของครูหน่อยในวันนี้นะคะ เด็กๆสามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้จากใบสรุปความรู้รหัส สองสี่เจ็ด เรื่องเลือกคิดประดิษฐ์เล่น และสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ครูหน่อยแนบไว้ให้นะคะ และเมื่อเด็กๆทำใบกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพใบกิจกรรมแล้วส่งลงในแพลตฟอร์ม ตามวันและเวลาที่โรงเรียนกำหนดด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมของครูหน่อยก็มีเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำใบกิจกรรมให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูหน่อยได้ใหม่ในกิจกรรม Enrichment ครั้งต่อไป บ๊ายบายค่ะ